สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งถั่วงอกเราขึ้นได้ยาวปานใด แหน่เศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่ตะกร้าน้อยน้อย เอาใส่กะละมัง แล้วก็ปิดฝาไว้ งามบ่ตัวนี้ขึ้นสูงหลายนี่ แต่ว่าตัวนี้ก็งามคือกัน เศรษฐกิจพอเพียงของเรา นี่บ่ต้องซื้อเราก็ได้กินแล้วเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย ในมันน้อยโพดเม็ด เม็ดมันเล็กเกินน่ะนะ มันก็เลยขึ้นต้นน้อยน้อยถ้าเม็ดอ้วนอ้วนมันก็สิขึ้นใหญ่ แต่ว่าใส่หนาเกินไป มันแตกบ่ได้ เป็นคือหว่านกล้าหว่านข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หลายเป็นหยุ่มเป็นหยุ่ม อือ ส่ำนี้เราก็ได้กินถั่วงอกแล้วพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งอะนะ มันสิเป็นจั่งใด มันก็ได้คือว่าเดะ แต่ต้องใส่เม็ดมันขยายให้ตะกร้าใหญ่กว่านี้จักหน่อย อันนี้ตะกร้ามันแคบโพด จั่งสิขึ้นงาม ตะกร้ามันเล็กเกินไป งามคักงามว่า ส่ำนี้เราก็ได้ถั่วงอกกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินกับขนมจีน ผัดใส่หมูสับ อร่อยแล้ว นี่แซ่บนำกันแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ดึงออกเอามาล้างน้ำมันสะอาดสะอาด ผัดใส่หมูสับ ตำน้ำยาขนมจีนหมี่กะทิกิน โอ้ยแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้กำลังขึ้น ตัวนี้มันเบียดกันโพดมันบ่ขึ้น ปลูกพร้อมกันแต่มันมันแน่นโพด แต่ตัวนี้ขึ้นได้สูงงามขนาดเลย ยาวอาดลาดเลย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย